สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการใช้งาน Widgets แบบใหม่ใน iOS 14 ที่ทำให้เพื่อนๆ สามารถเพิ่ม Widget แสดงข้อมูลต่างๆ ในหน้าจอโฮมได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปวิธีใช้ได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ วันนี้ผมมีเคล็ดไม่ลับ Tip and Trick ในการใช้งาน Widgets มาช่วยให้เพื่อนๆ ใช้งานได้คล่องตัวยิ่งขึ้น ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันที่การปรับแต่ง Widgets กันครับ Widget หลายๆตัว <laughs> Widget หลายๆ ตัวสามารถปรับแต่งแก้ไขการตั้งค่าได้ง่ายๆครับ เช่น Widget สภาพอากาศ เพื่อนๆ สามารถแตะค้างบน Widget ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกคำสั่งแก้ไข Widget แล้วค้นหาสถานที่ใหม่ได้เลยครับ เช่น ตำแหน่งปัจจุบัน หรือแตะเพื่อเลือกเมือง เลือกประเทศ หรือพิมพ์ค้นหาสถานที่ที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อได้สถานที่ที่ต้องการแล้วให้แตะปิด เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งในการแสดงข้อมูลได้แล้วครับ หรือสำหรับ Widgets โน้ตเพื่อนๆ ก็สามารถเลือกโน้ตที่ต้องการให้แสดงได้ด้วยครับ ในการทำงานของ Widget แบบใหม่นี้ Apple ยังได้เตรียม Widget ชื่อ Stack อัจฉริยะ ซึ่งเป็น Widget พิเศษที่ทำให้เราสามารถแตะเพื่อสลับดูข้อมูลต่างๆ ได้ครับ โดยจะแสดงข้อมูลต่างๆ ประจำวันที่เกี่ยวข้องกับเราโดยอัตโนมัติ ให้เราเลือกให้เราสลับดูได้ง่ายๆ ไม่ต้องเพิ่มหลายๆ Widget บนหน้าจอให้เปลืองพื้นที่ด้วยครับ แต่เราก็สามารถสร้าง Stack อัจฉริยะ หรือรายการ Widget ของเราเองได้ด้วยครับ เพียงแตะบน Widget ค้างไว้ แล้วลากไปวางบนอีก Widget เพื่อสร้างรายการ Stack ของเราเอง เพิ่มเข้าไปได้ตามต้องการเลยครับ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถแตะบน Stack แล้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลื่อนดูข้อมูลในแต่ละ Widget ได้ง่ายๆแล้วครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในรายการ Stack ที่เพื่อนๆสร้างขึ้น เมื่อแตะค้างไว้ เมนูจะเปิดขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถเลือกแก้ไขข้อมูลของ Stack สำหรับ Widget ที่รองรับการแก้ไข หรือจะลบ Widget ออกจาก Stack ก็ได้ครับ หรือแตะคำสั่งแก้ไข Stack เพื่อเข้าไปเลือกได้อีกว่าจะจัดลำดับตำแหน่ง Widget ไหนมาก่อนมาหลัง เวลาเลื่อนดูจะได้เลื่อนได้ตามต้องการ และยังสามารถแตะเปิดสวิตช์หมุนอัจฉริยะ เพื่อให้ iOS หรือ iPadOS ทำการวิเคราะห์และปรับลำดับการแสดง Widget เพื่อให้ข้อมูลสอดคล้องกับการใช้งานของเราโดยอัตโนมัติได้อีกด้วยครับ สะดวกมากๆเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นเคล็ดไม่ลับ Tip and Trick ในการใช้งาน Widget ที่ทำให้เพื่อนๆ ใช้งานได้ตรงตามความต้องการมากขึ้น ง่ายขึ้น และสะดวกยิ่งขึ้นกว่าเดิม อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ